งานปิดทองร่องกระจกเป็นงานปิดทองที่นอกจากจะเห็นความสวยงามได้จากฝีมือของช่างที่ต้องมีความชำนาญงานเชิงช่างในการปิดทองแล้ว ช่างยังต้องมีทักษะในการปั้นรักตีลายเพื่อให้การกระแหนะลายนั้นมีความคมชัดสวยงาม เมื่อถึงลำดับขั้นตอนของการประดับกระจกช่างก็จะต้องมีความชำนาญงานในการตัดกระจกให้เกิดรูปร่างต่างๆและนำไปประดับตามร่องหรือช่องไฟ เพื่อขับลวดลายให้เห็นเด่นชัดเกิดความงดงามตระการตา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน